สวัสดีครับ ผมเด็กชายธนวัฒน์ ปัญญา วันนี้พบกับรายการคิดนิว ในวันเด็กแห่งชาติ นอกจากเด็กๆที่ตั้งหน้าตั้งตารอแล้ว พ่อค้าแม่ค้าที่ขายของเล่น ก็รอเหมือนกัน เพราะไม่ได้จัดกิจกรรม มานานถึง 2 ปี โดยปีนี้พบว่ายอดขายของเล่นกลับมาฟื้นตัวอีกครั้ง บรรยากาศที่ร้านขายของเล่นในอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ช่วงนี้คึกคัก เพราะมีสถานศึกษาและหน่วยงานทางภาครัฐ เอกชน รวมถึงประชาชน เดินทางมาจับจ่ายซื้อสินค้าสำหรับเตรียมมอบเป็นของขวัญ เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ 14 มกราคม 2566 นายอำนาจ ฉัตรวุฒิไกร เจ้าของร้านขายของเล่น บอกว่าหลังสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลาย ประชาชนก็กลับมาซื้อสินค้ากันมากขึ้น โดยเริ่มมาตั้งแต่ช่วงเทศกาลปีใหม่ ต่อเนื่องมาจนถึงวันเด็ก ทางร้านจึงเพิ่มจำนวนและรูปแบบ ของสินค้าเพิ่มขึ้น 2 เท่าตัว เพื่อให้สินค้ามีความหลากหลาย และเพียงพอต่อความต้องการ แม้ว่าในปีนี้ลูกค้าและยอดซื้อสินค้ายัง กลับมาเพียง50%เมื่อเทียบกับช่วงก่อนสถานการณ์โควิด -19 แต่ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดี โดยสินค้ากลุ่มของเล่นตั้งราคาตั้งแต่ 10-50 บาท ยังคงเป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ตามด้วยชุดอุปกรณ์เครื่องเขียนและอุปกรณ์กีฬา พร้อมคาดหวังว่าในปีหน้าสถานการณ์ทุกอย่างจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น วันนี้ผมเด็กชายธนวัฒน์ ปัญญา ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ